เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับคนดังที่ความฮอตนั้นนะคะไม่แพ้กับดาราดังเลยจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มแก๊ปเปอร์นะคะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องบุญชู ซึ่งปัจจุบันนะคะได้ผันตัวมาเป็นผู้กำกับจนโด่งดัง แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักนะคะจากซีรีส์ชื่อดังมากมาย แต่ถึงแม้จะงานเยอะแค่ไหนนะคะหนุ่มแก๊ปเปอร์ก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ จนใครหลายคนนั้นนะคะอยากรู้เคล็ดลับกันเป็นอย่างมาก โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะหนุ่มแก๊ปเปอร์ได้เปิดเผยถึงเคล็ดไม่ลับดังกล่าว กับสื่อมวลชนนะคะว่าผลลัพธ์ที่เห็นอยู่นั้น มีคุณหมอต้อมนะคะนายแพทย์ทินภัทรจาก Bujeong Clinic นะคะเป็นผู้ดูแลความหล่ออยู่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ก็ละครซีรีส์ของเราก็ยัง on air อยู่นะซึ่งอันนี้ก็เป็นฉากเริ่มไคลแม็กซ์แล้วเพราะว่าเจ้าโบ๊ทกับเจ้าบีมเนี่ยก็เริ่มเป็นตัวละครหลักที่ตอนนี้เขาเรียกว่ากระแสดีขึ้น เพราะอย่างล่าสุดตอนนี้ก็คือเรตติ้งที่ออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็ขึ้นอันดับ 2 ของซีรีส์วายในประเทศไทย ก็กระแสตอนนี้ก็ยังแบบมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าที่วุ่นวายจัดๆก็จะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์ ตอนนี้ฮักเจ้าอีหลีที่ผมกำกับทำกับ M39 ก็วุ่นกับการถ่ายทำจบไปแล้วคราวนี้กระบวนการการตัดต่อแล้วเพราะว่า 29 กันยายนเนี้ยต้องเข้าโรงแล้วมันก็ต้องมีถ่าย MV ทำโปรโมตต่างๆแล้วซึ่งเจ้าบัวก็มีคิวอีกที่ต้องแบบเดินทางไปงานที่ปูซานเกาหลี ก็ชนกับหนังอีกก็ต้องเนี่ยตอนช่วงนี้ก็จะช่วงแบบป่วนๆหน่อยใช่ครับตอนนี้ผมว่าก็ด้วยกระแสของซีรีส์เนี่ยมันคงที่แล้ว ตอนนี้ก็คือมีต่างประเทศอย่างพวกญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือแบบมีไปติดต่อมาทาบทามขอซื้อไประหว่างประเทศแล้วนะครับแล้วก็จะมีแผนเปิดเป็น global ฉายทั่วโลก แต่ว่าส่วนของหนังเนี่ยผมว่ากระแสตอนนี้มันได้อยู่แล้วเพราะว่าเราได้แบบศิลปินหลายคนอะตูมตามเต๋าภูศิลป์กวางจิราภาแล้วรวมไปถึงแบบน้องๆศิลปินอย่างพวกเต้าหยองจากระเบียบวาทะศิลป์อีก มีโบ๊ทอีกดิมันก็เลยเป็นแบบ magnet หนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นหนังชาวบ้านที่ดูแล้วแบบสบายใจอุ่นใจได้ ไม่ถึงขั้นว่าดูแล้วโอ๊ยต้องซีเรียสหรือแบบ จริงจังกับมันมากเลยขนาดนั้นใช่ครับต้องดูแลจริงๆอะดูแลถ้าเกิดเป็นเรื่องปกติมากสำหรับผมเลยเพราะว่าถ้าเกิดตัวผมเองส่วนตัวนะก็คืออายุก็ มากแล้วคราวนี้ก็ความหย่อนคล้อยของหน้ากับโบท็อกมันก็จะเรียกหาตลอดเวลาเราเดินผ่านคลินิกเนี่ยใช่ป่ะโบท็อกมันจะเรียกแก๊ปเปอร์แก๊ปเปอร์จะเรียกเราตลอดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาเราต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ต้องทำเพราะว่าจริงๆผมทำกับพูจองมานานมากอยู่แล้วครับใช่ตั้งแต่แรกๆคือทำใต้ตาความคนใต้ตาคลำใต้ตาลึกอย่างเงี้ยก็เคยแบบไปฉีดฟิลเลอร์มาก่อนอัมโบท็อกเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ว่าเพิ่น รอบนี้คือน้องๆสองคนเจ้าโบ๊ทกับเจ้าบีมเนี่ยเขาจะต้องแบบมีโปรเจกต์ต่อเพราะตอนนี้ละครของบีมก็ on ช่อง 3 อยู่แล้วก็อมรินทร์แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเขาก็จะมีซีรีส์อีก 2 เรื่อง และปลายปีต้องมีถ่ายหนังครับผมแล้วก็เจ้าโบ๊ทก็เหมือนกัน ก็รู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาแบบมาทำใหม่แล้วเอาน้องๆมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเห็นว่าเปิดสาขาใหม่สาขานี้เป็นสาขาที่ 11 พระราม
ใช่ครับ
9มันใกล้ๆกับน้องๆครับก็เลยแบบให้น้องๆมาทำแต่น้องไม่เคยทำอะไรนะไม่เคยเลย ไม่เคยฉีดไม่เคยอะไรเลยนี่ตื่นเต้นกันเหงื่อแตกแล้วนะสองคนนี้เนี่ย
อ๋อสำหรับของน้องๆจริงๆก็ดูดีอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ดูแลแค่เรื่องในเรื่องของผิวก็พอให้ผิวมีความสดใสเพราะว่าการออกกล้องเนี่ยก็คือมีในเรื่องของแสงที่จะต้องแบบ
อืม
ปะทะหน้าตลอดแล้วก็เรื่องไหนจะออกกองหรืออะไรอย่างเงี้ย UV ต่างๆที่จะทำร้ายผิวได้ดังนั้นสำคัญเลยก็คือทำให้ผิวมีความสดใส อ่าหลักๆเลย
หลักๆใช่
ก็คือทรีทเมนต์อะไรทั่วไปได้เลยบำรุงผิวแล้วก็ กลุ่มเลเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าทำงานหนักในเรื่องของการออกกองหรือ
อ่า
ถ่ายงานอย่างเงี้ยครับจริงๆวิตามินผิวก็
อ่า
ตอบโจทย์เหมือนกันที่จะทำให้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือว่าในเรื่องของ
เออ
ผิวก็มีความสดใสแล้วก็
ผิว
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับเทรนด์ตอนนี้คือทุกคนไม่ว่าจะน้องๆผู้ชายหรือทั้งผู้หญิงอะไรเงี้ยคือตอนนี้
อ่า ผู้หญิง LGBTQ ดูแลทุกคนอ่ะ
ครับ ทุกคนดูแลตัวเองหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีปัญหาแบบไหน
อืม
อย่างเงี้ยครับถึงคนที่ไม่มีปัญหาจริงๆทุกวันนี้ก็คือดูแลตัวเองได้ดีหมดเลยนะครับผมในเรื่องความพิเศษเนี่ยก็คือเรามีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ หลักๆพูจองของเราเราก็จะมีทั้งของเกาหลีของอเมริกาหรือต่างประเทศผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผิวแล้วก็
เติมเต็ม
เติมเต็มให้กับ ลูกค้าหรือคนไข้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงได้อย่าง
บอกเลยครับฟิลเลอร์ที่นี่ฟิลเลอร์ที่นี่ดีมากดีมากผมบอกเลยผมหลายรอบแล้วเนี่ย
ครับผม จริงจริงๆในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยจริงๆทุกคนผมว่าเราก็จะดูแลในเรื่องของ ดูแลตัวเองในเรื่องของผิวเนี่ย ในระดับที่ดีอยู่แล้วนะครับส่วนศัลยกรรมเนี่ยจริงๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบหรือว่า ตรงนั้นเราไม่ชอบตรงนี้ยังอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีในเรื่องของการปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆสามารถเข้ามาปรึกษาได้เพราะว่าทุกคนไม่เหมือนกันไม่สามารถที่จะปรับแล้วให้ดูดีเหมือนกันได้ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีจุดปัญหาที่มีความต่างกันซึ่งทางพูจองของเราก็สามารถตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ดูแลให้กับทุกคนได้อย่าง
อ่า อืม
ทั้งหมดครับแล้วก็ดีด้วยครับ
ก็ตื่นเต้นฮะเพราะว่ายังไม่เคยครับก็คือ
บีม ไม่เคยเข็มจิ้มหน้าเลยนะ
ไม่เคยเลยอันนี้ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็จะจี๊ด
ครั้งแรกก็จะเจ็บหน่อย
<laughs>
จี๊ดหน่อยครับผม
เต้นครับเพราะกลัวเข็มอยู่แล้วครับใช่เจ็บไหมครับหมอ
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับ
อีกไม่นานจะชิน
ครับผม
นิดนึงเนี่ย
นะฮะ พอ
มดกัดอะครับมดกัด
<laughs> มดกัด
มีโอกาสได้จิ้มครั้ง
มดตัวใหญ่ไหมครับ
อาจจะตัวเล็กๆครับ
แรก
เอาตัวเล็กๆโอ
ตัวเล็กๆใช่
เล็กๆ
เคครับ
ใช่ครับ
จิ้มครั้งแรกครั้งต่อไปก็เพลินแล้วคราวนี้บอกเลย ครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าในเรื่องของผลงานก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เราสร้างสรรค์ผลิตคอนเทนต์มาเรียกว่าเยอะมากจนถึงปีหน้าที่เราจับมือร่วมกับทางกันตนาเองด้วยบริษัทก้าวหน้ากับกันตนาพอนี้พอจับมือกันเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นจนถึงปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คิวซีรีส์เรายาวเต็มไปถึงสิ้นปี 66 เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของคนอื่นๆแล้วกันว่าถ้าใครอยากจะมาดูแลผิวพรรณหรือว่าอยากจะดูในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเนี่ยเทรนด์สุขภาพกำลังมาผมก็แนะนำว่าเลือกคลินิกหรือเลือกสถาบันความงามเนี่ยที่เราไว้ใจได้ดีกว่าอย่าไปเลือกตามด้วยราคาที่ถูกหรือว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เลือกจากคุณภาพเลือกจากคนที่ announce แล้วบอกต่อได้ดีผมว่าอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ยึดถือถึงความเชื่อมั่นและความปลอดภัยได้อย่างน้อยพูจองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมกล้าการันตีว่าผมทำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยตอบโจทย์สำหรับตัวเรามากที่สุดและยิ่งตอนนี้มีศัลยกรรมเดี๋ยวฮะไม่คอยดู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 กันจะขึ้นไปดูห้องเขา จะขึ้นไปดูจะขึ้นไปดูก็ยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ว่าก็ฝากแล้วกันแต่ว่าใครนะฮะถ้าเกิดหนุ่มหล่อสาวสวยคนไหนมาทำงานเขาเรียกว่ามาดูแลที่พูจอง
ครับ
แล้วถ้าเกิดหน้าตาโดนใจเดี๋ยวให้การตลาดติดต่อไปเผื่อได้มีโอกาสจอยเล่นซีรีส์หรือเล่นละครด้วยกันก็ได้
ยินดี
นะครับเผื่อจะได้เจอหนุ่มหล่อสาวสวยที่นี่ดีไหมฮะหรือคิวคุณหมอคนแรกไหมฮะ
ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคประมาณนี้ครับ
ครับก็พูจองของเรานะครับก็คือจริงๆตอนนี้สาขาใหม่ที่พระราม9นะครับเป็นสาขาที่11แล้วนะครับจริงๆเรามีสาขาต่างจังหวัดแล้วก็สาขาที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับหลายสาขามากเลยแล้วก็ที่เราตอนนี้พระราม9เนี่ยมีศูนย์ skin ที่ใหญ่เลยชั้นนี้จะเป็น ศูนย์ skin ทั้งชั้นเลยแล้วก็ชั้นถัดไปคือชั้นข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องศัลยกรรมทั้งหมดเลยที่เราจะดูแลในเรื่องของการ
ครับ อืม
ทำศัลยกรรมได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับคนไข้ที่ต้องการนะครับผม
อืม
อย่างห้องผ่าตัดของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องผ่าตัดที่ได้รับมาตรฐานก็คือ ISO 7 นะครับก็คือระบบมาตรฐานของโรงพยาบาลย่อมๆเลยนะครับยกมาไว้ที่คลินิกครับผม
อืม
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากดูดีมีออร่าแบบหนุ่มแก๊ปเปอร์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของพูจองคลินิกได้เลยนะคะ